ลูกสด อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่ผักขาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแกงสองไข่เนาะค่ะพี่น้องเป็นแกงไข่ผำใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องค่ะใส่กุ้งแล้วก็ใส่หนังต้มมานำเด้อค่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันมื้อนี้ได้ ลูกผักสาบค่ะพี่น้องต้มแล้วก็ดิบมาเนาะค่ะกินกับแจ่วแล้วก็ข้าวสวยค่ะพี่น้องค่ะมา สดก่อนสดไข่ผำก่อนคึดอยากค่ะพี่น้องนี่นี่โอ้ มีหนังมีไข่มดแดงไข่ผำแกงใส่ผักขาใส่ผักอีตู ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมมาค่ะแซ่บๆนำกันเลยบัดนี้ อืม แซ่บคักบัดนี้พี่น้อง เป็นเมนูที่คิดอยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กุ้งนำเห็นช่องของเชฟกระป๋อมเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นใส่กุ้งพร้อมแกงไข่ผำเพิ่น ลูกผักสาบต้ม หมักแห้ง แกงใส่น้ำยานั่งค่ะพี่น้อง ขุนๆใส่น้ำปลาแดกนัวๆเด้อค่ะ อืม เลิศมาก ลูกโดด หนังต้มเปื่อยๆแซ่บๆ อืม ถึงมาหอดแล้วค่ะพี่น้อง มาหอดแบบ สดๆเลยค่ะ แซ่บ ลูกสด อืม ลูกสดกรอบกรอบ อืม ลูกสดเนี่ยจะติด ฝาดนิดนึงค่ะพี่น้อง ส่วนโตมากินต้ม แบบ กุ้งตัวใหญ่ๆ แซ่บครับ เจียวปลาแดก ใส่ผักคะค่ะพี่น้อง อืม อืม เข้ากันแห้งพี่น้อง ใส่กุ้ง หวานหวาน อันนี้เหมือนฟักทองเลย อืม ลูกนี่เหมือนจะแก่ แข็งมาก ไข่มดแดง แตกปุ๊ๆในปาก อืมแซ่บ อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะที่เหลือนี่สิไปสดกินนอกคลิปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่าเล่มกินอยู่นี่คลิปจะยาวเกินไปเนาะค่ะพี่น้องคะแซ่บคักค่ะนี่ก็ได้แกงไข่ผำใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะเป็นเมนูแกงสองไข่เนาะค่ะพี่น้องคะใส่ หนังใส่ผักหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคะมักผักหยังก็ใส่ลงไปได้เด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่กุ้งกุ้งลวกสะดุ้งนำเนาะค่ะพี่น้องคะเห็นเชฟกระป๋อมเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเป็นตาแซ่บก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นค่ะพี่น้องคะแซ่บคักค่ะนั่นแหละค่ะก็ได้ผักสาบมานำเนาะค่ะผักสาบลวกเนาะค่ะพี่น้องคะตัวนี้บ่ได้ลวกเด้อค่ะจะเอาไว้ลวกเนาะค่ะเพราะว่าส่วนตัวบ่มักกินดิบเนาะค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะถ้ากินบ่มากก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ